เครียดมาก
เห็นนะ นี่คางแม่มดชัดๆ จริงๆพิมเป็นแม่มด
พี่หมอต้องช่วยพิม
ก่อนทำอ่ะน้องพิมมีปัญหาที่มาบอกว่าเอ้ยตอนนี้ไม่รู้ว่าทำไมหน้าไม่สวยเหมือนเดิม
ใช่พี่หมอทักว่าคางพิมพ์มันย้อยจากฟิลเลอร์เก่าที่เคยทำมาใช่แล้วทีนี้พี่หมอก็เลยฉีดสลายฟิลเลอร์เก่าให้ค่ะแล้วก็ฉีดฟิลเลอร์ใหม่เข้าไป
อืม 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 ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะเราเคยปรับรูปหน้ากันมาแล้วประมาณ 2-3 รอบหลายรอบแล้วแต่ว่าตอนนั้นน่ะไม่ได้สลายของเก่านู่นออกก็คือทำเพื่อตกแต่งหน้าไปเลยณวันล่าสุดเนี่ยพอมาเนี่ยมาดูปัญหาจริงๆอ่ะไอของเก่าที่มาตั้งแต่ต้นตอนนู้นน่ะมันกลับมาก็เลยจำเป็นที่จะต้องสลายของเก่าออกไปทั้งหมดเลยแล้วก็เริ่มต้นทำคางใหม่เนาะทำกรอบหน้าใหม่
รวมๆแล้วก็คือประทับใจกับที่มิชิโกะมากนะคะแล้วก็ไว้ใจให้คุณหมอเนี่ยฉีดฟิลเลอร์ให้พิมพ์มากเพราะว่าพิมพ์ฉีดมาหลายปีแล้วนะคะประมาณแบบ 2-3 ปีแล้วก็สวยทุกครั้งเลยไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยค่ะถ้าใครที่อยากจะฉีดฟิลเลอร์หรือว่าปรับรูปหน้านะคะก็สามารถทักมิชิโกะมาได้เลยนะคะสามารถปรึกษาพี่หมอได้ค่ะ
อืม
MICHIKO Clinic.